รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ มาจิเดะเจแปน X
มาจิเดะ Japan X วันนี้ครับเพื่อนๆครับเราก็เปิดรายการกันที่หน้าล็อบบี้โรงแรมเลยนะครับทริปนี้เนี่ยพี่อุ้มเนี่ยก็พาผมมาที่จังหวัดอิบารากิ
ใช่แล้ว
วันนี้เนี่ยเราก็ยังเที่ยวอยู่ที่อิบารากิครับ
ใช่แล้วค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะ การเดินทางวันแรกของเราเนี่ยก็มาที่เมืองสุคุบะ เสร็จแล้วเราก็ขับเที่ยวกันมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่เมืองมิโตะแล้ว
อืม
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะขับรถพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองที่ชื่อว่าฮิตาชิโอตะนั่นเอง
โอตะนะจ๊ะอยากรู้จริงๆเลยว่าฮิตาชิโอตะเนี่ยเขามีดีอะไรพี่
อืม โอ้โหเขามีดีแน่ๆ ที่นั่นนะคะ จะมีสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในเกาะฮอนชู
อ๋อพูดแล้วเราก็อยากไปเลยทีเดียวแต่ว่าก่อนจะไปครับมีของที่ระลึกมาให้พี่เลย
อ๋อ ถึงตาฉันแล้วใช่ไหม
<laughs> ถูกต้อง
ของที่ระลึกจากรายการ
เอ
ดีมาก
อ
โอเค เดี๋ยววันนี้พี่ขับพาแชมป์เที่ยวเอง
ดีเลยอยากจะรู้จริงๆว่าสะพานเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน
ไป เอาเป๋าขึ้นรถ
ไป
ลากให้ด้วย
ไปไป
โอเค
อีกหนึ่งร้อยเมตรครับเพื่อนๆครับเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะฮะสำหรับสะพานแขวนที่พี่อุ้มพาผมมาเที่ยวนะฮะเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นพร้อมกันแล้วเย้
ฮัลโหล
ถึงแล้ว อุ้ยพี่อุ้ม สวยมาก
เนาะ
เออมันแบบ โอ้ยเจ๋งอ่ะ
อ๋อดีเลยวันนี้อากาศดีด้วย
อ๋อ ใช่วันนี้โอ้โหฟ้าเป็นใจ
แล้วที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือริวจิน Suspension Bridge นั่นเอง
ใช่ครับที่นี่เนี่ยเขาทำนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลย
อืม
เขามีลานจอดรถนะครับผมมีร้านขายของที่ระลึกแบบจริงจังเลย
อืมคนที่มาที่นี่ก็คือแบบตั้งใจแวะที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่เลย
ใช่
เดี๋ยวก่อนที่พี่จะพาแชมป์เนี่ยเดินข้ามไปถึงสะพานนะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปแบบกว้างๆเห็นสะพานกว้างๆกันก่อนไหม
ครับ เอ้ยดี
อ่าถ่ายรูปให้พี่ด้วย
ได้เลย
โอเคเอากล้องมาไหมแก
มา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 ไป
โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นกันไป
ไป
ก่อนที่เรานะคะจะไปเดินข้ามสะพานเล่นกันเนี่ยนะคะเดี๋ยวพี่ขอบอกข้อมูลของสะพานนี้ไว้ก่อน
ครับ อ่า อืม
โดยข้อมูลของสะพานนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีความยาวจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบห้าเมตร
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็น
อืม
ผมเห็นแต่คนเนี่ยเดินไปเดินมาแต่ทำไมไม่มีรถเลย
ก็ใช่ไงที่พี่บอกว่าที่นี่น่ะเขาเป็นสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในเกาะฮอนชูแต่เป็นสะพานแขวนที่ไว้สำหรับให้คนเดินชมวิวอย่างเดียวอ่าจะไม่มีรถข้ามผ่าน
อ่า อ๋อ เอองั้นดีเลย
อืม
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันมา
โอ้โหได้เลยดิ
เออ
ไปเดี๋ยวไปถ่ายข้างบนสะพานด้วย
ได้ปะ
โอเคไปเพื่อนๆ
ไป นี่
โอ้ อากาศดี
สูงนะ
ใช่ สะพานที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะด้านล่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองลงไปเนี่ยก็คือสะพานเนี่ยจะสร้างอยู่บนเหนือเขื่อนเขื่อนเนี่ยก็คือชื่อว่าเขื่อนริวจินนั่นเองอ่าข้างล่างเห็นไหมแล้วถ้าเกิดว่าเดินถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นแม่น้ำที่เป็นรูปตัว
ครับ อืม อ่า ครับ
วี เลยเห็นไหมเข้าไปอ่าถ่ายรูปสวยถ่ายรูปสวย
อ๋อสะพานนี้เนี่ยมันสูงจากแม่น้ำเนี่ยประมาณกี่เมตรพี่
จากตัวสะพานนะคะลงไปจนถึงขอบตรงเขื่อนเนี่ยก็ประมาณสักร้อยเมตรความสูงอืม
เออ ร้อยเมตรเลยเหรอ สูงนะ
สูงดิสูง
สูงเลยนะ
แต่ว่าตอนตอนที่เดินเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่รู้สึกว่า มันเสียวมากสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าด้วยตัวสะพานหรือว่า
ใช่
รั้วขอบกั้นของเขาเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยอืม
ไม่มันดูแบบแข็งแรงเออแล้วคือเมื่อกี้เนี่ยผมชะโงกลงไปเนี่ยก็คือกว่าจะชะโงกได้ผมว่าพี่อะชะโงกไม่ได้เพราะตัวสั้น
อืม
แค่ตัวขอบสะพานนี่ก็เท่าหัวพี่แล้วอะตัวสั้นอะพี่อะ
คือตัวสั้นแต่เกเรนะเว้ย
อะไรนะ
อยากลงไปแบบด่วนๆนะร้อยเมตรนี่แป๊บเดียวถึงเลย
โทษครับโทษครับ พี่อุ้มครับ
ครับ
เพื่อนๆครับตั้งแต่เราเดินมานะครับจากอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณนะครับ
อืม อืม
สามถึงห้า นาที
อืม
ก็แวะถ่ายรูปกันบ้างนะครับผมดูวิวกันบ้างอ่าแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มาอีกฝั่งหนึ่งละเราก็จะสังเกตเห็นนะครับเป็นนี่เลยมังกร
อืม ใช่ อืม
เออ
จะมีรูปมังกรอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือเราข้ามมาเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรก็จะเจอเลยมังกรอยู่ฝั่งนี้
อืม ใช่ ถึงละ
อุ้ยแกตรงนั้นน่าจะวิวสวย
จ๋า เฮ้ยไปไปพี่ไปดู
ตรงนู้นกัน และอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นไฮไลท์ของที่ริวจินบีชนี่ก็คือการที่เขามาโดดบันจี้จัมป์กันนั่น
เดี๋ยว โดดบันจี้จัมป์
อ่ะ
เออ
เอาไหม
เฮ้ยผมว่าเราดูเฉยๆก็ได้เออ
เฮ้ยจริงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แกควรลอง
อะไรนะ
แกควรลอง
เป็นคนดูได้ feel กว่านะ ได้ feel กว่าเราจะได้เห็นคนโดดหลายคนแล้วก็ได้เห็นแบบการแบบ action ไง
อ๋ออ๋อ อ๋อไม่ไม่ลองหน่อยเหรอ
เออ พอเวลาเราโดดเนี่ยเราเห็นแต่ข้างล่างคนโดดเราเห็นแต่ข้างล่าง
เอ้ยประสบการณ์มันต้องมีเรื่องนี้
อ่ะ ดูดีกว่า ดูดีกว่า
โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะดูเลยนี่เขามีรอคิวโดดกันหลายคนอยู่หูย่แต่เสียวน่าดูเลยนะเพื่อนๆแต่
ใช
safety ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบความสูงหรืออยากลองท้าทายนะมาลองโดดบันจี้จัมป์ที่ญี่ปุ่นดู
อืม
และนี่นะคะก็เป็นสถานที่แรกที่เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันอ่านี่คือจุดแรกเลยต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาขับรถขึ้นเหนือขึ้นไปอีกหน่อยนึงนี่มามาดูแผนที่
ว้าว ครับผม อ่า
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นี่
ตรงนี้ใช่ไหม
ริวจินบีชเดี๋ยวเราจะขับขึ้นเหนือขึ้นไปปั๊บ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 ไปที่ไดโกะทาวน์
อ่า ปึ๊บ <laughs> ตรงนี้ใช่ไหม
เออช่วยหน่อยดิเออ
เออ
ไดโกะทาวน์ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเหนือไปตรงนี้กัน
อ่า ครับ
อ่าโอเคไปขึ้นรถ
ป่ะ